นี่อยากได้ดอกอย่างนี้ ดอกละคำทุกคน ดอกละคำอย่างนี้ป้าย่าอยากได้ ที่มองเห็นคือมองเห็นแม่เขาใต้นั้น แล้วก็ นู่นอีกดอกนึงค่ะ ตั้งต้นโค่นอยู่นู่น ไหนวะ โอ้นู่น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  โอ้ย ทุกคนสองดอก ใหญ่ โอ้ยสามจ้ะ สามดอกนี่ดอกหนึ่งโอ้ยดอกนี้มันนิ่ม ไม่รู้ดอกได้ไหมนะ นี่ถ้าเอาไว้มันก็นิ่มเห็นไหมทุกคนนี่นี่นิ่มเห็นไหมไม่ได้ละนี่นิ่ม เนี่ย มาลองมาตัดดูป้ายาเห็นอีกแล้ว เดี๋ยวจะตัดให้เพื่อนๆดู นั่นค่ะ เป็นหนอน แต่ดอกเขาสวยนะ นี่ อยู่เด้ จะว่าไปก็ไป เขาจะตั้งอยู่ใกล้ๆกับดอกนั้น นั่น ดอกนั้น เดี๋ยวปิดรูก่อน ปิดรูแล้วนะ นี่ สามดอกจ้ะ มาดูกัน นี่ขาเขา เดี๋ยวพอฤดูกาลของเขาจริงๆ ป้าย่าจะพามาเก็บอีกค่ะ ป่านี้ป่าป้าย่ากับป่าป้าวีเด้อ แล้วก็มีฝรั่ง คุณลุงแก่ๆเขา ขี่จักรยานมาเก็บ เขาหาเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆบานเพ้อเวอร์เพ่เว่ วันนี้ป่ามิกเมตตาขับรถมาให้ แต่นางไม่เข้าด้วยนางกลัวยุงค่ะ ดอกนี้ได้ สวย ได้ไหม ไม่ได้จ้ะ นิ่มเพราะเขาหลบซ่อนนั่นเอง เห็นดอกเล็กๆอยู่อยู่ไหนไม่รู้ทุกคน นี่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  นี่ โอ้ไม่ได้จ้ะ นี่ดอกเล็กๆถึงเอาไว้ก็ไม่ได้เขาจะนิ่มจ้ะ นี่ ขาได้ไหมขา ไม่ได้จ้ะ ขาก็ไม่ได้ เห็ดผึ้งเกาลัด นี่ เห็ดผึ้งเกาลัดจ้ะ โอ้ ไม่ได้ นี่อีก อันนี้เป็นเห็ดเอ่อเกลือ ดูเห็ดผึ้งเกาลัดสองดอกนี้จ้ะ นี่ ป้าย่าจะตัดขาแล้วก็เช็คสภาพเห็ดไปเลยอย่างเงี้ยได้ เราจะได้ไม่ต้องถือหนักไปไง นี่ได้แต่ดอก นี่จ้ะ สองดอก ผึ้งเกาลัด ดอกนี้สวยมากจ้ะ สภาพดีมาก ดูใต้ท้อง โอ้โห อุตส่าห์ชม นี่ ไปจ้า ตรงนั้นมันจะมีอยู่สามดอก แต่ป้าย่าไม่มั่นใจว่าเขาจะได้ไหม ไปดูก็ได้ ไม่เสียหลาย มันอยู่ใกล้ๆกันดอกนี้ไม่ได้อยู่แล้ว โอ้ หลายดอกอยู่ทุกคน น่ะ มีลูกเขาด้วย โอ้โห แน่น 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 ดูแน่น ปิด เช็คสภาพ เราจะได้ไม่ทงถือไปให้หนัก ป้าย่าจะเป็นคนที่แบบว่าเช็คสภาพเห็ดนะเพื่อนๆ ใกล้ๆกันมีเห็ดผึ้งเกาลัด ดอกน่ารัก นี่ เอาไปด้วย แกงอร่อย คือถ้าใครที่เก็บเห็ดไปเลยแล้วไม่เช็คสภาพว่าเขาดีหรือไม่มันก็หนักตะกร้าเปล่าๆ เอาไปมันก็กินไม่ได้ นี่ ได้แล้วจ้า หนึ่งดอก สองดอก อันนี้ได้จ้ะ ได้แน่นอน โอ้ นี่ ได้แล้ว มาดูดอกเล็กเขา โดนน้องหนอนกินนิดนึง นี่ก็ได้แล้วค่ะ หวานหวานดอกละคำ ได้ไหมนี่ ขาได้ไหม เออ น้ำน้ำ โอ้ ขานิ่มจ้ะ ไม่ได้จ้ะ ใหญ่จนล้มอ่ะทุกคน ใหญ่มาก ใหญ่เบิ้ม นู่นอีกดอกหนึ่ง ตรงนู้นอ่ะ อีกดอกหนึ่ง นางไม่ใช่คนเข้าป่าหาเห็ดค่ะ นางชอบไปเดินช้อปปิ้งมากกว่า นางไอ้ direct มาถามป้าย่า เพราะว่าก็มีติดต่อกันนะคะ เพราะว่าเคยส่งเห็ดแห้งไปให้นางกิน นางมีถามว่าป้าย่าหนูเสียดายเห็ดมากเลย ที่มันยืนต้นตายแบบเยอะมากเลยในวิดีโอของป้าย่า ที่ส่งมาให้หนูดูอ่ะ เออ หนูอ่ะเสียดายมากเลยนางบอกนะ ก็ในเมื่อป้าย่ารู้ว่าเห็ดออกทำไมป้าย่าถึงไม่ไปเก็บนางบอกนะ โอ้ยสูป้าย่าก็ทำงานเด้ จะให้ทำยังไงได้ล่ะ ไม่ต้องเสียดาย เดี๋ยวป้าย่าพามาเก็บใหม่ในช่วงฤดูกาลเห็ดผึ้งหวานจริงๆ อันนี้มันเป็นแค่น้ำจิ้ม มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร เห็ดผึ้งหวานฤดู summer เออ โอ้ไม่ได้ นี่ นู่นข้างในก็มี ไหมคะ มันอยู่ข้างใน มันอยู่ลึกค่ะ แล้วก็มีอีกดอกหนึ่งตรงนี้ โดนน้องกวางกินไป นี่จะได้ไหม เดี๋ยวลองดู ได้ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะทุกคน ถือว่าป้าย่าพามาเก็บเห็ดแล้วเนาะ เพราะว่า มีเวลาเสาร์อาทิตย์เราก็มาอ๋ออันนี้มันมันไม่น่าได้อยู่แล้ว วันอาทิตย์ไม่ได้มาหรอกไปวัด นี่ เป็นหนอน เดี๋ยวฤดูการเก็บเห็ดจริงๆป้ายาจะพามาเก็บให้ เพราะปกติถ้าเห็นดอกใหญ่แบบนี้มันจะมีดอกเล็กอยู่ใกล้ๆกันให้เราเก็บนะ นี่เห็ดตาโลที่พี่ย่าบอกโตขึ้นมามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย แมลงวันจะชอบมาก เนี่ยค่ะ โตขึ้นมามันจะเป็นอย่างนี้นี่เอง เห็ดผึ้งแม่มดค่ะสองดอกแม่ลูก ใต้นี้ก็มีอีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งแม่มด อร่อยกรุบๆค่ะ อันนี้ดอกเล็กค่ะ กรุบๆค่ะทุกคน เดี๋ยวนะ มันมีอีกตรงนู้นค่ะ มีอีกดอกหนึ่งข้างใน เพื่อนๆคงจะเห็นกันนะนะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ นี่ อร่อยกรุบๆแกงมันมีเส้นดิน เราก็เอาเท่าที่เราเอาได้ นี่จ้ะ ไป ดอกนี้ไม่รู้จะได้ไหมนะคะ เพราะว่าเขาใหญ่มากเลยบักเอฟเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันจ้ะ โอ้นิ่มค่ะเพื่อนๆนิ่มนิ่มนิ่ม โอ้นิ่ม นี่ ดอกน่ารัก อืมไม่ได้ ได้เฉพาะดอก นี่จ้ะ เผื่อได้ขาทุกคน อืมขาได้จริงๆด้วย โอ้ไม่ได้ เขาเป็นหนอน ได้แค่นี้จ้ะ เอาขาไปทอด เจ้าขาทุกคน ดอกเขาไม่ได้ค่ะ นะ เจ้าขา โอ้ขาก็ไม่ได้จ้ะ ดอกนี้แน่น ขา ได้แต่ดอก ค่ะ ไม่น่าจะได้นะเพราะมันใหญ่เกิน สามดอก ไม่ได้ นิ่ม เห็ดพิษกำลังขึ้น เห็ดพิษ โอ้งาม นี่จ้ะ นี่ได้ เดี๋ยวเราไปเอาอันนี้ออก โอ้ มันเป็นหนอนนะ เป็นหนอนหน่อยนึง นี่ แค่นี้เรา นี่ แล้วก็มีข้างในนั้นอีกดอกหนึ่งนะคะ แต่มันใหญ่ป้าย่าจะ ข้างใต้นู่น เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปดูสองดอกนั้นค่ะทุกคน นั่น ว่ามันจะได้ไหม โอ้ นิ่ม มันแก่ นิ่ม แล้วดอกนู้นล่ะ ได้ไหม นิ่ม ดูค่ะ โอ้ ยุง โอ้ ได้ไหมนี่ ดอกใหญ่ มาตัดดูกัน กล้องใส่ขออภัยจ้ะ ขาได้ไหมขา ดอกไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ได้จ้ะ นะ ไม่ได้ อ๋อ นี่ ไม่ได้จ้ะ ดูดอกนี้ ขาได้ไหม ขาไม่ได้ นิ่มแล้ว ดอกใหญ่มาก บางคนอาจจะสงสัยว่า ทำไมป้าย่า Tanya Diary's Life ปล่อยให้เด็ก เอ้ย ปล่อยให้เห็ดมัน นอนล้มตายเกลื่อนกลาดขนาดนี้ ไม่รู้เหรอว่าฤดูนี้เป็นฤดูเห็ดออก รู้จ้ะ เราทำงาน เราไม่มีเวลา นี่มันนิ่มเห็นไหม คนจริงๆแล้วฤดูนี้มันเป็นช่วง summer มันเป็นเห็ดผึ้งหวาน summer นะ มันก็เลยจะมีหนอน มีเหนิน มีแมลงรบกวน แล้วก็เกิดและก็เติบโตสามวัน ไม่เกินสี่วันเขาจะตายแล้ว เขาจะโตเร็วมาก ที่เขาเป็นหนอนเพราะว่าเขาไม่ได้น้ำฝน ความชุ่มชื้นไม่มี ความร้อนก็ไม่พอ นี่จ้ะ ก็ ฤดูเขาจริงๆก็ประมาณเดือนกันยาตุลา เดี๋ยวป้าย่าพามาเก็บใหม่ นะคะ ป้าย่ามามาเก็บใหม่ไม่ต้องกลัว ป่านี้ป่าเราเองจ้ะ ป่านี้ป่าป้าย่ากับป่าป้าวิค่ะ <laughs> ป่าเห็ดพันดอก ป่าป้าย่ากับป่าป้าวิ นะ ไม่ต้องกลัวนะ ว่า โอเคมันเป็นหนอนแล้วจะได้เห็ดเหรอ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันยังไม่ถึงฤดูกาลเขาค่ะ อันนี้มันเป็นแค่ฤดู summer มันเป็นเห็ด summer ผึ้งหวาน summer จ้ะ นี่ ดอกนี้ได้นะทุกคน ไปค่ะ แล้วดอกนี้ล่ะ น่าจะได้อยู่นะ เพราะขาเขาแข็ง เดี๋ยวเรามาตัดดู แต่ดอกป้าย่าไม่ไม่เอานะ ขาได้ ไม่ได้ อันนี้คือเห็ดร่มนะคะ สามารถเอาไปตำน้ำพริกได้จ้า นี่ เห็ดร่ม แต่อันนี้คือดอกเขาแก่แล้วนะคะ พี่ยาก็ขอโทษที่ถอนเขาขึ้นมา ไม่รู้ว่าเขาจะแก่ขนาดนี้ค่ะ เห็ดร่ม พาราพลูสวาม
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะ อันนี้คือพี่ย่าจัดการต้มเห็ดเอาไว้นะคะ เวลาต้มเห็ดพี่ย่าก็จะใส่พริกใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้แล้วก็ใส่หัวหอมลงไปด้วย เพราะว่าสูตรที่เราจะทำนี้เป็นสูตรที่เราจะนำมาปั่นค่ะทุกคน เราจะไม่ตำนะคะเพราะว่า
สูตรใครก็สูตรใครนะจ๊ะ
เราไม่มีครก เราก็จะใช้วิธีปั่นแบบง่ายๆสบายๆของชาว
แกงยังไงก็ได้ให้มันอร่อยค่ะทุกคน
ต่างประเทศเลยค่ะ
สูตรใครก็สูตรใครจัดไปค่ะ
มาดูกันเลยจ้า ต้มสักประมาณ เจ็ดแปด นาทีก็พอแล้วค่ะทุกคน พอให้น้ำของเห็ดเนี่ย หมายถึงว่าฟองของเห็ดน่ะออกค่ะทุกคน เราจะได้ไม่ท้องอืดไงคะ
เห็ดผึ้งหวานนะคะ ในนี้จะมีพริก มีหัวหอม แล้วก็มี ตะไคร้นิดนึง แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็จะมีข้าวเบื่อนะคะ อยู่ข้างใต้นี้ ป้ายาจะปั่นรวมกันนะ แล้วหลังจากนั้น เราก็เอาหน่อไม้ถุงนะคะ มาต้ม มาต้มสักประมาณ เจ็ดแปด นาทีก็พอค่ะทุกคน ส่วน
ใบยะนางนะคะ ป้าย่าก็จะใช้ผงใบยะนางค่ะ อันนี้น้องสะใภ้เอฟให้อีกเช่นกัน เอามาจากเมืองไทยนะคะ ผงใบยะนางวิธีใช้ก็คือเราต้มน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดเสร็จเรียบร้อยเราก็ผงใบยะนางลงคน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 ค่ะ ก็จบแล้ว ส่วนอันนี้คือเครื่องปรุงที่เราเอามาปั่นรวมกันนะ มีพวกข้าวเบืออะไรใดๆ แล้วอันนี้คือเห็ดของเราที่ต้มมาไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เครื่องปรุงที่เราปั่นหยาบๆรวมกันเรียบร้อยแล้ว ทั้งข้าวเบือทั้งหัวหอม ทั้งพริก ทั้งใบมะกรูด ทั้งตะไคร้นะคะ ปั่นรวมกันไปเลยค่ะทุกคน เอาง่ายๆ สไตล์ของคนที่อยู่ต่างประเทศเลยค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีพวกน้ำปลาร้า น้ำปลา เกลือ นะคะ ผงปรุงรสใดๆนะคะ ใส่ตามที่เราชอบเลยค่ะทุกคนค่ะ ใครมีต้นหอมก็ใส่ต้นหอม แต่ป้าย่าไม่ชอบกินต้นหอม ป้าย่าก็เลยจะใส่ฟักทองแทน เพราะว่าความหอมของฟักทอง ความหวานของฟักทอง มันจะเข้าไปผสมอยู่ในแกงหน่อไม้ แล้วก็แกงเห็ดของเรา มันจะได้รสชาติที่นุ่มละมุนละไม ต่อลิ้นของเราอะนะคะทุกคน อันนี้คือป้าย่าต้มน้ำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ผงใบยะนางลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆก็ทำตามพี่ย่าเลย ถ้าเกิดว่ามีผงใบยะนางนะคะ แล้วก็คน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 ค่ะ เราก็จะได้น้ำใบยะนางที่แบบเข้มข้นเลยค่ะทุกคน ซองเดียวห่อเล็กๆเนี่ย คือเราทำได้หม้อใหญ่เบิ่มเทิ่มเลยนะทุกคน เนี่ยเห็นไหม พอคนเข้ากันดีแล้วอ่ะ เขาจะมีความละมุนละไมค่ะทุกคน เหมือนน้ำใบยะนางเดะเลย พี่ย่าว่าซื้อมาแบบเนี้ยอร่อยกว่าน้ำใบยะนางกระป๋องที่เขาใส่ในกระป๋องอะนะ อันนั้นเขาจะมีสารกันบูด เข้ามาด้วยนะ แต่อันเนี้ยมันเป็นผงใบยะนางล้วนๆน่ะทุกคน เราจะได้รับรสชาติของใบยะนางที่มันเป็นสมุนไพรที่แท้ทรูอ่ะทุกคน เออ ถ้าใครที่ไปเมืองไทยนะคะ ให้ซื้อติดกลับมาด้วยทุกคน ค่ะ พอน้ำใบยะนางเราได้ที่นะคะ ก็เราก็จะเอาเห็ดลงไปเลยค่ะทุกคน ทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้เราก็จะเอาใส่ลงไปในหม้อเลยจ้ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการปรุงรสค่ะทุกคน ก็เห็นไหมทุกคนมันน่ากินมากๆเลยค่ะ พอเราใส่ลงไปเรียบร้อยเราก็โยนลูกโดดลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ใบแมงลักลงไปด้วยค่ะ
นี่ทุกคนน่ากินไหม
ใบแมงลักนี่คือเอาแช่ฟรีซเอาไว้นะคะ
อันนี้คือใบแมงลักนะ เอาออกมาจากช่องฟรีซ
ก็ยังคงสภาพที่ดีเหมือนเดิมค่ะ ใบแมงลักนี่ป้าย่าซื้อมาแล้วป้าย่าจะเอาไปลวกน้ำนะคะ เอาไปต้มก็ได้ เออ คือ คือไม่ถึงกับว่าต้มอ่ะ สักประมาณห้านาที แล้วก็เอามาช็อกน้ำเย็นค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็แช่ฟรีซเอาไว้ เวลาจะเราจะทำแกงอะไรใดๆนะ เอาเขาขึ้นมาใช้ค่ะ เอาโยนลงไปในหม้อเลย เขาก็จะได้ความหอมเหมือนเดิมเดะเลย แล้วสีก็ไม่เปลี่ยนด้วยอะค่ะทุกคน
ข้นคลักเลยทุกคนน้ำข้นคลักเลย เราใส่น้ำนิดเดียวคล้ายๆแกงเปลือกนั่นแหละค่ะทุกคน หอมใบ ใบแมงลักค่ะหอมผักอีตู หอมมากๆเลย อันนี้ทำไมทำไมถึงถึงแกงเยอะเพราะว่าจะแช่ฟรีซเอาไว้กินในฤดูหนาวนะทุกคนคือเราแกงหม้อหนึ่งเนี่ยเราจะจัดใส่ฟรีซเอาไว้น่าจะได้สักประมาณ สามสี่ครั้ง สามสี่ถุงนะ เราก็เวลาเราหิวเราก็ไม่ต้อง ยุ่งยากไงเราก็เอาขึ้นมาแล้วอุ่นกินเลย คือเราแกงเสร็จเราฟรีซเอาไว้เลยเพื่อนๆลองทำดูนะคะ หอมมากเลยจ้ะ ดูน้ำข้นคลัก น้ำข้นคลักเลย นี่จ้ะ น่ากินมากๆหอมมากๆทุกคน ไปลองดูนะคะ
ทุกคนความที่ ความที่หม้อเรามันเล็กเล็ก เราก็เลยเปลี่ยนภาชนะ มาใส่กระทะแทน แกงใส่กระทะแทน ดูดอกเห็ดเป็นดอกๆเลย ดูค่ะ ข้นมาก ป้าย่าเป็นคนชอบกินหน่อไม้ค่ะทุกคน ชอบกินเห็ดชอบกินหน่อไม้เนาะ เห็ดเก็บมาก็ เอาไปแบ่งให้เพื่อนๆแจกเพื่อนๆกินค่ะ ทั้ง เพื่อนสนิททั้งสามคนก็ได้กินกันหมดแล้วนะคะ เพื่อนที่ทำงานก็ได้กิน เพื่อนที่ทำงานเป็นชาวโปแลนด์เขาก็ได้กิน เขาก็ซื้อโคคาโคล่ามาให้ป้าย่าเป็นการตอบแทนแล้วขอบคุณ <laughs> จ้ะ นี่ค่ะ น่ากินมากๆ ก็ชิมรสดูนะคะ ถ้าใครไม่พอใจอะไรตรงไหนก็เติมเกลือเติมน้ำปลาเติมปลาร้าลงไปค่ะทุกคน ใครกินชูรสก็เติมชูรสได้ค่ะ ใครไม่กินก็ใส่ผงปรุงรสแทนอร่อยเหมือนกันค่ะ